ก็บ่ฮู้ว่ามันเลขหยัง ไปซื้อตามภาษาเพิ่น
ซื้อเลขซุ่มนำเขา ตัวละพัน
เลขชุด
ซุ่ม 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 อันแบบว่าเขาซุ่มซื้ออันเลขหกโต ห้าโต
เออ สี่โต นั่นแหละเขาเรียกเลขชุดอยู่พี้ฮะ ไปซื้อชุดหนึ่งอยู่พี้ชุดละ 120 หก ไอ้ห้าโต หกโต สี่โต ชุดละ 120 ไปซื้อสองชุด แล้วก็เลขท้ายสองโต
เลขมันจังดังออกมา
บ่ออก
บ่ออกจักเทื่อ ก็แม่น้ำหนึ่งบ่ได้ออกตั้งแต่เลย
มันก็หัดจุดเอาใหม่
แล้วเขาเราลูกฟุตบอลนั้นมันหนัก ลูกหนักลูกเบา จริงต้องพูดเข้าไปตรวจสอบเลย เรื่องที่บอกคือว่าหกงวดเจ็ดงวด
ตอนนี้เงียบแล้ว ตอนนี้เงียบแล้ว
เงียบแล้วก็ตรวจสอบ
เออ เขาจับได้แล้วเงียบแล้ว บ่ตรงเลยสักงวด
กองสลากมันผู้ใดเห็นเนาะ เอาว่าเขาให้แม่น้ำหนึ่งจับเลยออกมาตัวไหน แล้วแม่น้ำหนึ่งบอกไปเขาก็ชั่งน้ำหนักอันลูกบอล เลข 5 กันหนักกว่าหมู่ เลข 7 ก็หนักกว่าหมู่ เลข 1 ไปก็จับถือคนๆ ไป คนถือลูกมันหนักเขาก็จับออกมาปั๊บ อัจฉริยะจะไปตรวจสอบ เลยบ่เห็นเลย ว่าสิไปจับลูกบอลมาตั้งมือ ย่าน
โดนปลด เปิดโปงวันหนึ่งอะเสร็จนะ
บาดนี้บ่กล้าจุดฮอดธูปแม่นหนึ่ง แต่ลุงพลมาจุดฮอดบ่ใกล้
เออ บ่มีหยังแล้วเดี๋ยวนี้ เงียบ เพื่อเลขเพิ่นจุดธูปนี่ อั้นเบิดทุกโต ไม่อั้นหาสเต็กจังเถอะ วันนี้วันที่
โคตรว่าอั้นให้อั้นมาเนาะ
มื้อนี้ 14 มื้ออื่น 15 มื้ออื่นไปซื้อเลข ซื้อมื้ออื่นมันจะบ่อั้น แต่ซื้อมื้อออกแล้วมันอั้นเบิด
สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคน เตรียมจะกินข้าวแล้วนะคะ แต่ฝนกำลังตก ทำงานเสร็จแล้วก็เลิก ฝนกำลังมานะคะ เตรียมกินข้าวกันเลยทุกคน
เวียกมีงาน
กับข้าวกับบ่มีหยัง ลูกแจ่วปลา ย่างหมู ปลาแดก
แจ่ว แจ่วขวบ
อันนี้ก็ผัก ลวกผัก แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง
ห่านนี่เฮาบ่เอาเข้ามาบัดนี้
ค่ะ ยวดๆ กันเลยเด้อ ข้าวรวมญาติกันวันนี้ทุกคน เข้ากันเลยค่ะ
ส่งหนังมาให้
นี่
มันหยังคิดหยัง
ฝนกำลังตก บรรยากาศลูกหลานเอ้ย มืดตึบ ฝนก็มา เข้ามาแล้วก็ไปเป็นกำลังใจเด้อลูกหลาน ช่องย่าตาพาม่วน สองช่องเลยนะคะทุกคน แล้วก็เปิ้ลปทุม แล้วก็น้องแต่ แต่ชาแนล แต่ชาแนลช่องใหม่นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ ฝากด้วยจ้า
เออ ฝากด้วย เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ
เสื่องไว้ตายเพราะเข้าตัว โย่ ไม่กินละมื้อไหม
มันกินข้าวผู้อื่นแล้วข้าวมันเสื่องไว้
นั่นแหละ อย่างว่าข้าวมันเสื่อง ข้าวคนอื่นน่ะมันกิน บักอันนี้นิสัยไม่ดีได้
คนฉลาดเนาะ
คำว่ามันเปลี่ยนไวนะ ตอนเมียมาอยู่ว่าสิเลี้ยงเป็ด เมียมาใส่เฮาบ่ได้เว้าเนาะ
ย่านเมีย มันสิกินหยัง มันกินยากยาก
มีผู้ให้หาเองตัว
น้อยๆ ลวกอย่าง
เนาะ เป็นหยังวะ
นี่หยัง
ผัก
ผักหยัง
ผักก้านใหญ่ๆ อย่างเนี้ย
จักยังวะแต่เนี้ยหมู
ผักอันหนึ่ง ผัก
กินจุ่มสี่จุ่มห้าได้ เบื่อได้
ผักหยังกะบุญ อันนี้ จักหาผัวยัง
ใบดอกแค
บ่แม่น
อันตัวนี้ ตัวนี้
ดอกแคใส่กะฮู้อยู่
บ่แม่นทูนบ่
อีหยังวะ อีหยังวะ เมียมาให้กินหยังวะ มันก็ตาย
แต่บุญแล้วยังบ่ฮู้ โอ้ บ้านนี้เขาบ่อึดกระเดะของงัวเลยใช่ไหม
หน่อไม้เขาขมแล้ว มันเอาเห็ดขม
หมดแล้วบ่น้ำปลาน่ะ คันเบิดแล้วมื้อเอาเด้อ
คันเบิดแล้วสิว่าไป
คนอยากกินน้ำปลาแท้กับข้าวนะ ข้อยกินนำบ่ได้แล้วข้อย
กินลำไยนะ กินลำไยแล้วไปซิมนี่
นั่งก็เอาไปกินคนเดียวนี่ตรงนี้
อะไร ลุง ลุง
อย่านะ
ไปเอาหมากสะตอมาเบิดแล้วบ่ยะ สะตอจ้ะ
หมดแล้ว
อย่านะ เฒ่าเลยเนาะ อย่างอื่นยังไรเหื่อแล้ว
นี่ค่ะ
หายมือว่าลุง
บ่ลุงคือบ่มากินข้าวยา
โอ้ ยังงั้นน่ะ
น้ำตาล
เอาจุลินทรีย์
เดี๋ยวว่าง่ายนะ
กากน้ำตาล กากน้ำตาล
แล้วนั้นน่ะ แล้วนั้นน่ะ จังบ่อยากถือไว้มาจังไว้
กากน้ำตาลเลยนี่ มันดำ
เป็นยังอันนี้น่ะ
เจ้าเป็นหยัง
เอากากมาหมักก่อน
ของยาเห็ด
แจ่วปลา
ถังปะแล้วก็ปลาถังปะ จะถังปุ๋ยเหรอนี่
จ้า ฝากเด้อ สาวแต่ชาแนลจ้า
ฝากกันเด้อ ปลายางชาแนล
โอ้ยเนาะมีแต่คนจะฝาก เอาแล้วสิฝากยังละบัด
ฝากหน่อไม้เด้อไม้เมียกิน
มันน่ะก็เอาไว้อยู่ดีก่อนก็โอ้ย ห่วงกันนี่ก็รอดแล้ว
ใส่มือเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็นแต่คือว่าถึงสั้นจะชี้เด้อใส่มือจ้ะคนบ้านนอกพี่น้องค่ะ
งดมาม่าแล้วสิ
มันเพื่อสิใส่ตีน
บอก งดมาม่าแล้วสิ
เราใส่อันใส่ขาหน้ากินก็คือ
ป้าจะว่า
เค็มแต่ทุกชิ้น มีแต่แนวเค็มเนาะของมันนี่เนาะ
ดองแบบนี้แหละเอาน้ำปลาอ้อ
บอกเลย บอกเลยบอกเป็นเดือนนี่
นี่แหละสั่งกับอาทิตย์นึง
นี่ เค็มบ่เค็มกินได้
อายุหันมุนตอนมุนพลัง
ปลาทุกกระปู
กระดองหมูปิ้งแล้วมื้อหน้าบอกเด้อ
เดี๋ยวหน้าผมบอกเจ้าดอก
นี่ได้กิโลก้อนเลยมาลอง
เลยกิโลหันกระเด็นเล่าของหลัง
ไอ้เนี่ยเจ้าพา
เลือดลายน้ำกันนะ
ไม่ได้แช่ปูนหรอกไม่ได้แช่น้ำปูนหรอก แช่ไม่แช่น้ำปูน น้อยหนึ่งก็มาล้างออกเลย
แค่ยังไง
กินข้าวแน่ กินข้าวแน่
อย่าเลย
ทักลุกไปเลยนะ
อย่าเลยนะว่าหลายนะ
เรากลัว กลัวเหี้ย จ้อยไปกินบ่เดี๋ยวนี้
นี่งานท้องแล้วแต่มันกิน แต่ก็บ่กินเลยแต่มันกินเลยเนาะ แต่เรากินน้ำมันจนมันสิเว้าอีก กระดาษการกินตำหูมันยังยากเลย
อย่าแล้วกันอีก
ฮะ
เป็ดเป็ดเนาะ
ไปติดน้องเด้อยู่สวน ขายบุฟเฟ่ กินบุฟเฟ่ต์อดข้าวเบิดมือเบิดเป็น บ่ปิก
อยากกินข้าวเด้อจ้อยเด้อ
ไปกินบุฟเฟ่ต์เลย
พาไปกินเลือดเป็ดเป็ดมื้อแลง
อดอดอด
อดข้าวเด้อมื้อนี้
สิเอาเป็ดถึงไสน้อมาลาบนี่เนาะ
ซื้อเลยเนาะ
ก็เลี้ยงไว้เป็นคอก
อืมต
เจ้าบ่อ่อนซ้อนก่อยติ
ปีกับเอเลี้ยงไว้เป็นป่าเลย
บ่
เอา
อ้าวก็ลุงก็คือบอกมากินจ้ะ
เออลืมลุงเลยเด้
อิ่มแล้วจะคิดถึงเรา
ไปไหนล่ะ
แล้วนั้นเขาเราไปยักเขาพวกเขาหมู่ได้
เด้กับข้าวเราตัวจิห่วงเราแบบปิ๊กนี่ข้าวกับน้ำตาลนี่ก็จะห่วงเราจัง
ว่าแต่คุณลุง ห่างแม่ น้ำตาลโรยป้า
นมโหยใส่น้ำตาล
หั่นหน่อยนี่นะ เออเอานี่อ่ะ
มันเป็นไก่นะ
ลิงมันคลอดลูก มันบีบคอลูกมัน
นี่ เสื้อผ้าบ่ใส่บ่
โยนลูกมัน มันคลอดลูกออกมาเนี่ย โยนทิ้งลูกมัน ลิง
โอ้ย
ป้า พ่อลุงมาแล้ว มาเด้อ
เอ้า ย่ามันนะ
ปู่เอ้ย
ปู่ ปู่ ลิงนะ มันตีลูกมันนะ ตีลูกมัน พ่อเขาจะเอามา
โอ้ย ต้มผักลวกผักนี่แหละ แจ่วกันเหี้ยนะ
เออ มันก็ซอยนึงนังนึงนังไว้เนี่ย คือว่าบ่สมอยาก กินไว้
เจ้าบ่มากินเขาก็ยากเลยเนาะ
โอ้ย วันนี้กินน้ำบ่ได้เนาะ กินเลยแหละ พ่อใหญ่ไปกินข้าวได้น้ำมันเดียวอะ
ก็ไอ้ตัวแล้ว น้ำที่ไหน
เที่ยวอย่างจะมาเดี๋ยว มันบอกว่ามันเนี่ยอร่อยปะ
แซ่บนะ
กินแบบเผ็ดเลยปะเนี่ย
แซ่บ
เผ็ด
นี่
อ๋อ
ซิมเพิ่งจางจางอยู่ เทน้ำมันแปลกใส่ได้ของเท
เค็มแล้วติบัดนี้
คนอื่นเขากินเพราะว่าเข้มไปแล้ว
วันนี้ลงขนาดคลิปหนึ่งคลิปสองคลิปสามคลิป สามคลิป
พระเจ้า พระเจ้า อันนี้นั่นดูมันเนี่ย
ดอกแคผักบุ้ง ลวกจ้ำแจ่ว
รวมต้นนั้นบ่ลังมันแบบ
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกหลาน อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ร่ำรวย ร่ำรวย FC ทุกท่าน เจริญ เจริญ รุ่งเรืองเด้อ ฝากไปเป็นกำลังใจให้ย่าตาพาม่วนในเด้อ ทุกคน ช่องใหม่บ้านใหม่เนาะ ลูกหลานทุกท่าน พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณมากนะ
นอนมั่ง เล่นมั่ง
เป็นกำลังใจให้กับปู่กับย่าเนาะ